เป็นวันเกิดลูก
พิซซ่า
เกิดและเดือนเกิด
ตอนนี้อยู่ตลาดเซเว่นโกนะครับ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยครับ ตรงนี้ ที่นั่งติดถนน ร้านยำ หมูกรอบ กุยช่ายใบตอง เกมมี่จิเกมมี่มีคุกปอเปี๊ยะทอด น้ำมะพร้าว น้ำใบเตย ร้านยำ โคขุนย่าง ร้านน้ำ ทุกคน คนเยอะมาก แซนด์วิชทอด ขนาดวันธรรมดาแล้วเนี่ย อุ้ยน่ากินมากเลยเนี่ย ขนมต้มน่ากินมาก
ขนมต้มมะพร้าวอ่อนครับสวัสดี
น่ากินมาก
อร่อยนะครับลูกค้า
น่ากินมากเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวกันรีวิวก่อน
ต้มหน้านิ่มมีนะคะแถมหนึ่งเลยจ้า
ขนมต้มมะพร้าวอ่อนน่ากินมาก
โซดาไหมครับ ยำปูเลมอนโซดาครับ
ชีสย่าง ของข้าวกินไม่ไหวแล้ว ก๋วยเตี๋ยว น้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ชามใหญ่2 ชามยังอืดอยู่เลย กินน้ำมะพร้าวกินน้ำ ลูกง้อไปอีกแก้วนึงลูกย่าง ไม่น่ากินเลย ร้านไข่โคก เผาไหลน้ำมัน หมูตลาดเขามีหลายซอยมากอันนี้โซน2อันเนี้ย จะแบ่งเป็นเยอะซอย ย่อยอีกอะ
จะมีแกชิงไหมครับแม่ขอได้เลยนะครับ
กุยช่ายทอด โอ้ยเขามีล้อมรอบเลยอะ ต้มโบราณ เดินล้อมรอบก่อน
อ๋อมันแข็งไงมันกินไม่ได้
<laughs> เดินเดินแล้วเลาะขาย มาร้านนี้ ออกรายการเลย
ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าจ๋า ร้านยำหอยมารยาทงามนะคะคนเดิมทะเลยินดีต้อนรับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าจ๋าปลาร้าแซ่บมากนะคะ
ก็ขายนานๆหน่อย
นะคะ เลือกรวมได้ทั้งร้านเลยจ้า
ร้านยำแม่ค้ามารยาทงาม
เชิญค่ะเชิญค่ะ เอา
แค่นี้
อาหารกันยำอะไรคะวันนี้ หอยแครงแต่ว่าแยกน้ำยำได้ไหมคะ แยกของเดียวเหรอคะ แยกน้ำยำออก
ตอนนี้ร้านดังอ่ะนะเขาเคยออกรายการด้วยไง มี เพจ YouTube เคยมารีวิวร้านนี้ แต่ราคา กินไม่ไหวแล้วยังอืดอยู่เลยอ่ะ ขนมปังปิ้ง แต่ละร้านก็เคยออกรายการหลายรายการด้วย ขนมปังปิ้ง อ๋อ อ๋อตรงนี้มีขายของมือสองด้วยอ่ะ ข้างหลังนะฮะ หอย อะไรทุเรียนก็น่ากิน นี่ทุเรียน
กลับต่างจังหวัดช่วงสงกรานต์นะสิ ซื้อไปให้แม่เขาอะ
อ๋อชุดละ25 บาทถูกมากอ๋อ25 บาท ระยองขาย50 บาทแล้วเนี่ย ถูกมากเลยอ่ะนะ ทุเรียนชุดละ25 บาท
ยายไม่ได้มา
มันเป็นระยองขาย50 บาทนะ วันก่อนซื้อขนาดเนี้ยระยองขาย50 บาท ข้างไหน ของกินเยอะมากค่อนข้าง สุกี้ห่อ ขนมต้มมันก็น่ากินอ๋อ เผือกตะกร้อเผือกน่ากินมากเลยอ่ะ25 บาท โหดู กะทิฉ่ำๆเลยอ่ะโห ดูดิ25 บาทเองก็อันเบลเลอร์เลยนะ ตลาดนี้ของไม่แพงเลยอะ
ที่แบบว่ามันร้อนเกินแล้วข้างในมันเปื่อยเราต้องทิ้งเลย
โดนัท ไอติม39 บาทเอง ลูก39 บาท โดนัท นี่เดี๋ยวไปซื้อขนมต้มร้านแรกเมื่อกี้นี้ผ่าน น่ากินมากขนมต้มมะพร้าวอ่อน อ๋อมีตลาดขายของมือสองด้วยนะ BTS ผ่านพอดี
สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ซื้อข้าวมันไก่ที่ล็อต GI นะครับ 080910 นะครับ แล้วยังไม่ชำระเงินนะครับ ให้กลับไปชำระเงินที่ร้านข้าวมันไก่ด้วยนะครับ เนื่องจากตะกี้ท่านบอกว่าท่านมีแบงค์พันนะครับ
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่
ลูกค้านะครับท่านใดนะครับ ที่ซื้อข้าวมันไก่นะครับ
หน้าเรา
ไปแล้ว4กล่องนะครับ แล้วมีแบงค์พันยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ กรุณากลับไปชำระเงินที่ร้านข้าวมันไก่ด้วยนะครับที่ล็อต
กล่อง
TI 080910 นะครับขอบคุณครับ
ละ25 บาทเองถูกมาก ข้าวมันไก่ ซื้อข้าวมันไก่ไม่ชำระเงินเขาประกาศตามหาเลย จริง ดูคน ร้านยำ ดูแล้วตลาดคล้ายๆตลาดไอ้นั่นเลยอะ ที่ระยองเลยตลาดไอ้ ไหนบาซาร์แต่ของเยอะกว่าของน่ากินกว่าด้วย
ประกาศค่ะ แจ้งให้เจ้าของรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน 4 กไก่ ขไข่
เอาปลาแกะไหมคะเนื้อปลาหนึ่งกล่องเลยจ้า
2966 กรุงเทพมหานคร
ลาบหมูทอดไหมคะลาบหมูทอดร้อนๆเลยค่ะ
4 กไก่ขไข่ 2966กรุงเทพมหานคร ขอความกรุณาผู้ใช้รถจักรยานยนต์ของท่านเข้ามาจอดให้เรียบร้อยด้วย
นะครับน้ำธรรมดาไหมครับ
กุ้งเผา ปลาหมึกย่าง
นี่ลืมเพื่อนเหรอคะ นัดกันมาแท้ พูดอะไรยัง
ขนมใบเตย ขนมของมากขนมครก ข้าวไส้กล้วย เดี๋ยวมาซื้อ โอ้ขนาดว่าธรรมดาคนเยอะขนาดนี้วันหยุดแล้วคน ไม่แห่มากันใหญ่เลยเนี่ยโอ้โห อยู่ตลาดเซเว่นโกนะครับ เดินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวออกดีกว่า โอ้ย หาโต๊ะนั่งก่อนพักก่อน หลวงพ่อโต โต๊ะนั่งมันว่างนั่งวันเนี้ย คน เยอะมาก ครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับคนเยอะมาก